อนนะ ถ้าเกิดเพื่อนคุณเนี่ยเวลาคุณไม่สบายหรือ มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาคนนั้นก็จะแบบ เฮ้ยมึงเป็นไร เดี๋ยวกูไปหา คุณอย่าไปมองข้ามเขานะคะ เพราะคนคนนั้นเขาจริงจังกับคุณนะคะ หมายถึงว่าจริงจังในเรื่องนี้คือเขารักคุณนะคะอย่าไปรำคาญเขาด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้ เพราะ พวกเขาเหล่านั้นก็คือเขาไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะ เขาคิดว่า เฮ้ยคุณเป็นเพื่อนเขาแล้วเขามาจากใจอะเอาเขาพูดจากใจเลยดีกว่าอะ แล้ว <clears throat> ต่อให้คุณจะมีปัญหาเรื่องเงินทองอะไรอย่างนี้เขาช่วยไม่ได้ แต่เขาจะยินดีไปอยู่ข้างคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปเสนอเขาอะค่ะ เฮ้ยมึงมาเป็นเพื่อนกูหน่อยได้ไหม ไม่ค่ะ คนเหล่านั้นก็จะแบบ เฮ้ยมึงเป็นไรมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปหา นี่ค่ะ คือคนที่ เขาจริงใจกับคุณนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือ ทุกอย่างอะค่ะ หมายถึงว่า เขาจะไม่คิดร้ายกับคุณ แล้วก็ไม่ตบหลังคุณทีหลัง อะไรที่คิด เขาก็จะคิดออกมาแล้วเขาจะบอกคุณตรงๆ ส่วน อะไรที่ไม่ดี สมมุติว่าคุณจะไปตบใครคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเพื่อนที่ดีเขาจะไม่ให้คุณไปตบต่อให้คุณแค้นเขามากขนาดไหน เขาจะบอกว่า เฮ้ยมึงไปตบเขาทำไมมึงได้อะไรขึ้นมา นั่นคือคนที่รักคุณจริงนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยตบใครกูไปด้วย ไอ้นั้นคือ อะไรอ่ะ คือมึงจะไปตบเขากูรู้ว่าไอ้นั้นก็เขาอาจจะรักก็ได้ไง แต่ทีนี้ถ้าเป็นดีด้วยกันอ่ะ จะพาเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีขึ้นอ่ะหมายถึงว่า ตบเหรอไม่ดีมั้งอ่ะก็จะแบบว่า ป๊อตก็ป๊อตอ่ะแต่คือ มันดีกว่าไปมีเรื่องถูกไหมคะ นะคะ ก็จะห้ามอ่ะเขาหมายถึงว่าห้ามเพื่อนอ่ะเฮ้ยมึงอย่าทำมึงใจเย็นๆคือซอฟให้เพื่อนลงไม่ได้ยังแม่กูตบกูตบด้วย ไม่ได้นะคะไอ้นั้นคือ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ เขาก็จะรักคุณอ่ะหมายถึงว่าจะมีใครสักกี่คนที่แบบ เวลาคุณมีปัญหาอะไรเขาจะเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยคำที่มึงอยู่ไหนเนี่ย คุณเก็บเขาไว้นะคะอย่าไปรำคาญเขานะคะ เพราะคนเหล่านั้นเขา มีแต่ความจริงใจให้คุณนะคะ มันหายากเนาะแต่ถ้าเกิดเขาหมด แล้วหมดรักแล้วเขาก็ รู้สึกแล้วเขาก็จะไปแล้วคุณก็จะเสียใจในวันที่ไม่มีเขามาเป็นห่วงคุณแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ